สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จินตนา Channel นะคะ จินตนาจะลงแนวทางสรุปรัฐบาลไทยค่ะ มื้อนี้รัฐบาลไทย วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เด้อค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้ค่ะ สรุปแนวทางรัฐบาลไทย หลายๆ เซียนค่ะ คุณผู้ชม สรุปใส่กันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาบ่ค่อยว่างค่ะ อีกอย่างหนึ่งสุขภาพบ่ค่อยดีค่ะ คุณผู้ชม เวลาเว้ามันเมื่อยนะคะ จินตนาก็เลยบ่ลงให้ค่ะ คุณผู้ชม เอาตีโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม หลายๆ เซียนร่วมกันค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายทีเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ ได้เบิ่งทีเดียวม้วนเดียวจบเลยค่ะ ก็เลือกเอาค่ะ คุณผู้ชม ถ้ามักเซียนใดเนาะค่ะ มักตัวเลขแนวทางของผู้ใดกะเบิ่งเอาเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้ก็หลายๆ เซียนเข้าอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม หลายเซียนเข้าค่ะ จั่งอาจารย์ต้อยจั่งซี้ก็เข้าสี่งวดติดค่ะ คุณผู้ชม แล้วงวดนี้บ่รู้ว่าจะเข้าบ่เข้าเนาะค่ะ กะคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ คลิปต่อไปค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ แต่คลิปนี้จินตนาจะลงให้ดูก็คือเป็นโค้งสุดท้ายของหลายๆ เซียนร่วมกัน แล้วก็เอาเทียบกันกับตัววิ่งรูดค่ะ คุณผู้ชม ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งค่ะ คุณผู้ชม เลขวิ่งเงินล้านค่ะ คุณผู้ชม ว่าของผู้ใดเขามาชนกันแน่เนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ เอามาเปรียบเทียบกันกับเลขวิ่งเงินล้านค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้วิ่ง 3 กับ 4 ค่ะ วิ่ง 3 กับ 4 วิ่งเงินล้านค่ะ วิ่งเท่าใดก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม บนล่างนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ สามงวดติดแล้วค่ะ คุณผู้ชม ตั้งแต่ต่อๆ กันเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งบ่หลุดจักเทื่อค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งสองตัวมาตัว บางครั้งก็มานำกันเนาะค่ะเนาะ บางครั้งก็มาทั้งสองตัวเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม กับของอาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ตรงเตงให้มาวิ่ง 0 กับ 1 ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าตัวจับคู่ให้ตัววินอยู่ในช่องเนี่ยค่ะ มี 4 ด้วยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลือกมาให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ มี 4 นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มี 94 จังซี้นะคะ ไปล่างเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม เอาไว้เปรียบเทียบเนาะ ของอาจารย์ตรงเตงให้มาเลขในตารางมี 6041 เอ้ย 715 ค่ะ แล้วก็ไปตรงกับเลขธูปที่จินตนาจุดได้ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจุดได้ 541 ค่ะ ได้ 541 เพิ่นจับคู่ให้คือกันค่ะคุณผู้ชม ก็ยังมี 4 ตรงกับอันนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็กับต่อไปค่ะคุณผู้ชม จะสรุปให้เป็นโค้งสุดท้ายอย่างฟ้าวๆ ด่วนๆ เนาะค่ะ คุณผู้ชมจะได้เบิ่งกันเนาะ มื้ออื่นพอได้มีเวลา วันอาทิตย์พอได้มีเวลาหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ อยู่ในนี้จะมาบ่ค่ะ มี 4 กับ 3 แล้วก็ตรงกันกับ 4 กับ 3 ตัวนี้พร้อมค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยเลือกเอามาให้คุณผู้ชมมาเปรียบเทียบกันกับตัวเลขวิ่งค่ะ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ เลขในตาราง แต่ว่าถ้าไม่มีสามตัวนี้จะไม่มีสิทธิ์ถูก ก็คือ 2 6 9 ค่ะคุณผู้ชม แต่มาจับใส่กันกับตัวนี้นะคะ แล้วก็มาวิ่นใส่กับตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม อยู่ในนี้ก็มาวินกับตัวนี้ค่ะนะคะ มันจะได้คล้องจองกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ คุณผู้ชม บอกบ่ถืก บ่รู้สิว่าจั่งใด เอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คนสกุลจันทร์ค่ะ วิ่ง 4 กับ 6 บนล่างค่ะคุณผู้ชม ก็มาตรงกันกับ 4 อีกละค่ะคุณผู้ชมนี่ แต่ว่าวิ่งเลข 4 กับ 6 บนล่างว่าซั่น แต่ว่าบนพันให้ 7 เนาะค่ะเนาะ อ๋อ เจ้ารับกินค่ะคุณผู้ชม เจ้ารับกิน 4 กับ 6 ว่าซั่นว่าค่ะ 4 กับ 6 บนล่างว่าซั่นค่ะ จะแม่นบ่เนาะค่ะ ของคนสกุลจันทร์เนาะ แต่มันก็ขัดกันกับตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าวิ่ง 3 กับ 4 เนาะค่ะ วิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเลยว่าเจ้ารับกิน 4 กับ 6 ว่าซั่นค่ะ บนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ มันจะใช่ไหม ก็เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดอย่างว่านะคะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็สูตรรังผึ้งก็มี 4 ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ค่ะ 47 92 59 แล้วก็กัน 45 กับ 58 ค่ะคุณผู้ชม ก็ยังจินตนาก็ยังว่ายังมี 4 อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็มี 4 เป็นหลักอยู่ค่ะ นะคะ เอาค่ะ เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม เบิ่งเอา มักก็จั่งค่อยจัด ขัดก็ผ่านไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ สำหรับ 3 ค่ะคุณผู้ชม ทีนี้มาตรงกันอีกค่ะคุณผู้ชม กับน้องเม็ดทรายค่ะ น้องยังอยู่อนุบาลค่ะ อยู่อนุบาล 2 ค่ะคุณผู้ชม น้องให้มาสามงวดติดแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้มาสามงวดติดแล้วค่ะ งวดนี้งวดที่ 4 ค่ะคุณผู้ชม น้องให้มาสามตัวเข้าสองตัวทุกครั้งนะคะ แต่งวดที่แล้วก็น้องก็ให้มากะเข้าสองตัวค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้มา 153 3 ซึ่งมันมาตรงกับเลขวิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยเอาไว้ให้คุณผู้ชมเบิ่งเป็นหลักเนาะค่ะเนาะ อันนี้เลขวิ่งเงินล้านค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ค่ะ สรุปปู่สายตัดค่ะคุณผู้ชม มาให้มาเป็นโค้งสุดท้าย มื้อนี้หมาดๆ ค่ะคุณผู้ชม วิ่งบน 8 กับ 9 เพิ่นเน้น 8 ค่ะ ตัดออกเลย 38 48 59 ตัดออกเหลือ 58 วงกลมให้พร้อมค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเน้น แล้วก็ตัวรองของวงกลมก็คือ 39 กับ 49 ค่ะ ก็ยังมี 4 แล้วก็ยังมี 3 อยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ สิว่าจังใดกะมักกะจังค่อยนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ คุณผู้ชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ อันนี้คือรัฐบาลไทย เทื่อถืกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เลขล่างค่ะ เด่นล่างนี้ให้มา 1 กับ 8 ค่ะ เน้น 1 1 ซึ่งมาตรงกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมาตรงกับเลขธูปที่จินตนาจุดได้ แล้วก็ 45 ค่ะคุณผู้ชม ก็ยังมี 4 อีกค่ะ เอา อันนี้คัดมาใส่กันกับเลขวิ่งเงินล้านนะคะ บ่รู้ว่าจะตรงเจ้าใด แคปไว้เอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ย้อนไปแคปเอาก็ได้ค่ะ จินตนาจะไปให้เลยนะคะ จะได้ไม่ยาว คลิปจะได้ไม่ยาวค่ะ จะได้เบิ่งแบบพอดีพอดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เลขภูมิเจ้าที่ที่จินตนาจุดได้ค่ะ จุดได้งวดแรกค่ะคุณผู้ชมที่จุดนะคะ เริ่มจุดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ผ่านมาจุดได้ 492 ค่ะคุณผู้ชม 492 แล้วที่นี่นะคะ กะเลยผลออกค่ะคุณผู้ชม ตอนนั้น 492 เนาะ 492 ผลมาออก 42 ล่างค่ะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม จุดได้ 084 ค่ะ ก็เลยว่ามันตรงกับทะเบียนรถลูกเจ้าของ ก็เลยว่า โอ้ เลขออกยาก มันบ่ออกดอกว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม 8 กับ 4 มันบ่มานำกันเนาะค่ะ กับ 0 ก็เลยว่า มันตรงอยู่ในนี่ล่ะ ผลสุดท้ายมันก็ออก 04 ค่ะนะคะ มันก็ออก 04 ตัด 8 ออกนะคะ ตัด 8 ออก แล้วก็งวดนี้ก็ตัด 9 ออกค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ก็ตัด 9 ออก เห็นบ่คะ ก็ได้ 42 ก็ได้ 04 เนาะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม จุดได้ 541 ค่ะ จุดมื้อเช้าวันพระพอดีค่ะ มื้อนี้เนาะ 8 ค่ำค่ะ แรม 8 ค่ำ มื้อนี้จุดได้ 541 ค่ะ 5 อยู่บนนะคะ 5 อยู่ข้างบน 541 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัดเล่นค่ะคุณผู้ชม 54 51 41 ก็ยังมี 4 อยู่ค่ะคุณผู้ชม ก็ยังมี 4 อยู่นะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม จังใดก็ฝากให้คุณผู้ชมไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เบิ่งให้เพลินๆ เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ จินตนาก็วางแซ่ไว้คุณผู้ชมเบิ่งอันนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบกันค่ะ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านก็มันมาตรงกันพอดีค่ะคุณผู้ชม ก็เลยนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอให้รวยๆ กันในวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะสรุปชุดต่อไปค่ะคุณผู้ชม แนวทางชุดต่อไปนะคะ เป็นเลขดับมาเปรียบเทียบใส่นำกันค่ะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้นะคะ เผื่อรัฐบาลไทยเข้าในนี้ ในช่องจินตนานี้ คุณผู้ชมจะได้บ่ต้องพลาดโอกาสดีๆ เนาะค่ะเนาะ หาถูกหวยรวยเบอร์นำกัน ขอให้มันหมานนะคะ สวัสดีค่ะ